7 วิธีที่จะช่วยเสกผิวที่แตกลายให้หายไปได้ จะมีวิธีการอะไรบ้างมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้สาระดีๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพและความงาม ผิวแตกลายที่เกิดขึ้นบนเรือนร่างของเราเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ อาจจะเป็นเพราะการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวอย่างรวดเร็ว การตั้งครรภ์รวมไปถึงการใช้สารสเตียรอยด์บางตัว ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาผิวแตกลายได้ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแล้วก็ต้องรู้จักวิธีการจัดการแก้ไขให้ผิวแตกลายหายไป เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการสวมใส่เสื้อผ้า โดยวันนี้จินจะขอยกตัวอย่าง 7 วิธีการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาผิวแตกลายให้หายเป็นปกติ โดยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามิน A หากเพื่อนๆคนไหนอยากให้รอยแตกลายหายไป การใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีส่วนประกอบของวิตามิน A จะช่วยทำให้ผิวดูเรียบเนียน และทำให้ริ้วรอยค่อยๆ จางลงได้ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าวิตามิน A มีสารที่ชื่อว่าเรตินอลที่มีส่วนในการทำให้รอยแตกลายเล็กและบางลง อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีส่วนประกอบของวิตามิน A อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ดังนั้นเพื่อนๆจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด และห้ามใช้ในคนที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ 2. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี hyaluronic acid hyaluronic acid น่าจะเป็นชื่อที่คุ้นหูสำหรับใครหลายๆคน และสารตัวนี้ก็มีความสามารถในการเพิ่มความชุ่มชื้น และช่วยทำให้ผิวแตกลายหายไปได้ด้วยค่ะ hyaluronic acid เป็นสารที่ช่วยดูแลผิวพรรณของเพื่อนๆให้อิ่มน้ำและลดริ้วรอยทั้งรอยแตกลาย และร่องรอยความเหี่ยวย่นตามอายุ โดยมีผลข้างเคียงต่ำทั้งนี้จะต้องมีการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง จึงจะช่วยทำให้การดูแลผิวได้ผลลัพธ์อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ 3. ใช้สารสกัดจากใบบัวบกตัวที่ 3 เป็นสารสกัดที่มาจากสมุนไพรหรือเป็นสารสกัดจากใบบัวบก ซึ่งเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีนักวิจัยค้นพบว่ามีประโยชน์ในการลดรอยแตกลายและเร่งการรักษาบาดแผลได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สารสกัดใบบัวบกเป็นที่นิยมอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้ สารสำคัญที่เป็นพระเอกในใบบัวบกมีชื่อว่าไตรเทอร์พีนอยด์สารตัวนี้มีคุณสมบัติในการรักษาแผลและซ่อมแซมผิว แถมยังช่วยลดการอักเสบและส่งเสริมการผลิตคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยค่ะ 4. บำรุงผิวด้วยว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้ก็เป็นอีกหนึ่งในสมุนไพรที่สามารถจะช่วยเพิ่มความเนียนนุ่มของผิวได้ และในงานวิจัยปี 2018 ชี้เห็นว่าว่านหางจระเข้ช่วยลดรอยแตกลายบนผิวได้อีกด้วย เจลใสๆของว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติในการซ่อมแซมผิว และทำให้ผิวแตกลายจางลง ถ้าใช้ว่านหางจระเข้ในการดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาผิวแตกลายก็จะค่อยๆ หายไป แถมยังทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นได้อีกด้วยค่ะ 5. สครับผิวด้วยน้ำตาลเพื่อนๆ หลายคนอาจจะเคยได้ยินวิธีนี้ และเป็นวิธีที่ได้ผลสำหรับคนที่ผิวแตกลาย การใช้น้ำตาลมาเป็นสารในการขัดผิว จะเป็นการกำจัดเอาเซลลูไลท์ที่ตายแล้วออกไป และทำให้ผิวมีความนุ่มนวลและอ่อนโยนมากขึ้น วิธีนี้ได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่า สามารถทำให้รอยแตกลายจางลงได้ เพียงแต่จะต้องมีกระบวนการในการผสมน้ำตาลกับองค์ประกอบอื่น อื่นๆ เพื่อสครับผิวอย่างต่อเนื่องและล้างออกด้วยน้ำอุ่น นอกจากการสครับผิวแล้วน้ำตาลก็จะทำให้รอยแตกลายหายไปได้ แล้วยังทำให้ผิวมีความนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ 6. นวดด้วยน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ลองให้น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เป็นอีกหนึ่งเกราะป้องกันผิวของเพื่อนๆดูไหมล่ะคะ เพราะน้ำมันมะพร้าวจะช่วยทำให้แผลที่ผิวหนังหายเร็วขึ้น และมีส่วนช่วยให้รอยแตกลายบนผิวลดน้อยลงได้ด้วย การนวดน้ำมันมะพร้าวลงไปบนผิวเป็นประจำ เป็นวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ และเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะใช้ธรรมชาติ ในการบำรุงผิวพรรณให้ดูดีขึ้นได้กว่าเดิมค่ะ 7. รักษาด้วยเลเซอร์วิธีสุดท้ายเป็นวิธีทางการแพทย์ที่จะช่วยเร่งลดรอยแตกลายบนผิวให้หายไปอย่างเร็วที่สุด ซึ่งเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาผิวแตกลายชัดเจน และไม่สามารถรอให้ค่อยๆหายไปเองได้ การใช้เลเซอร์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยกำจัดรอยแผลเพื่อนๆที่ไม่ปรารถนาให้หายไปจากผิวได้ ทั้งนี้การเลือกคลินิกก็มีความสำคัญมากๆ ต้องเลือกแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ และมีเครื่องมือที่ปลอดภัย เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าการลดรอยแตกลายจะมีประสิทธิภาพอย่างที่หวังไว้ แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยค่ารักษาพยาบาลที่แพงกว่าวิธีอื่นก็ตาม จินขอสรุปอีกครั้งนะคะ 7 วิธีสลายรอยแตกลายสามารถทำได้อย่างไรบ้าง 1. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีวิตามิน A 2. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีไฮยาลูรอนิกแอซิด 3. ใช้สารสกัดจากใบบัวบก 4. บำรุงด้วยว่านหางจระเข้ 5. สครับด้วยน้ำตาล 6. นวดด้วยน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ และ 7. รักษาด้วยเลเซอร์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการที่จะช่วยเสกให้รอยแตกลายของผิวของเพื่อนๆให้ลดลง ซึ่งก็มีทั้งวิธีธรรมชาติและวิธีทางการแพทย์ ซึ่งล้วนแล้วแต่ช่วยสลายรอยแตกลายได้ทั้งสิ้น ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าระดับรอยแตกลายที่ผิวของเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหน จึงสามารถจะเลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองได้ดีที่สุด แต่ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม หากเพื่อนๆไม่อยากให้รอยแตกลายเกิดขึ้นใหม่ ก็ต้องพยายามรักษาน้ำหนักไม่ให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และต้องรักษาความชุ่มชื่นของผิวอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นวิธีป้องกันรอยแตกลายบนผิวหนังได้แล้วค่ะ ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความสวยงามอีกมากมาย ที่เราพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รู้และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ